เซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียค่ะ มือขวาอีกคนนึงของปูตินนะคะ เดินทางเยือนปักกิ่งค่ะ เดินทางเยือนจีนนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ปูทางให้กับลูกพี่ใหญ่อย่างปูตินนะคะ เดินทางเยือนจีนในเดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าปูตินก็บอกตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งในการเลือกตั้งครั้งใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ว่าประเทศแรกที่จะต้องไปนะคะ แน่นอนค่ะเพื่อนสีอย่างสีจิ้นผิงนะคะ จะต้องไปจีนอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็จะมาประชุม SCO ความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เซอร์เก้มาในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการปูทางให้กับปูตินในการที่จะพบสีจิ้นผิงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องพบนะคะ เพราะว่าโลกมันจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะหารือกันนะคะ ถึงประเด็นต่างๆมากมายทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีจิ้นผิงเอง ปูตินเองก็รอเวลานะคะ ที่จะได้มาพบกันค่ะท่านผู้ชมก็ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยปีนี้ก็ครบรอบ 75 ปีด้วยนะคะ ก็มีความสำคัญค่ะ ก็มีความร่วมมือกันในทุกๆมิติเลยค่ะ เข้มข้นนะคะ เหนียวแน่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ ทางด้านของจีนเองก็หัวกระไดบ้านไม่แห้งเหมือนกันนะคะ เจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะคะ ก็ยังอยู่ที่จีนค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้พบสีจิ้นผิงหรือเปล่า แต่ว่าได้พบกับทางด้านของนายกหลี่เฉียงไปแล้ว แล้วก็ล่าสุดเจเน็ตเยเลนก็ไปพบกับทางด้านของผู้ว่าการแบงก์ของจีนนะคะ ก็คุยกันถึง2เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือการค้าขายอย่างแฟร์ๆนะคะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยสำคัญเมื่อค้าขายกันแล้วการชำระการค้าการขายการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ จะต้องมีความมั่นคงแล้วก็เชื่อถือได้ เหตุและก็ปัจจัยนี้แหละค่ะใน2ข้อนี้นะคะ เป็นที่มาที่ทำให้จีนตุนทองติดต่อกันเป็นเดือนที่17แล้วค่ะ จึงทำให้ราคาทองคำสูงขึ้นนะคะ จีนเนี่ยเป็นปลายเหตุเป็นปลายน้ำแล้วท่านผู้ชมจีนเห็นทิศทางลมของโลกในเวลานี้ก็สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดคือการกอดทองนะคะ แต่ปัจจัยที่ทองแพงเนี่ยก็มาจากสหรัฐนะคะ ไม่ได้มาจากจีนอย่างเดียวบอกแล้วว่าจีนคือปลายน้ำดอกเบี้ยเฟดนะคะ เงินเฟ้อหนี้มหาศาลของสหรัฐ ราคาน้ำมันในตลาดโลก การเมืองโลกในเวลานี้ล้วนเป็นเหตุและปัจจัยเกี่ยวกับราคาของทองคำทั้งสิ้น ไม่ได้เกี่ยวว่าจีนไปตุนทองแล้วทองขึ้นนะคะ จีนอยู่ปลายน้ำแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆเลย แล้วจีนเองตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งเวียดนามด้วยนะคะ ที่ไปเยือนแล้วก็พบสีจิ้นผิงด้วยค่ะ ส่วนเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะได้พบกับสีจิ้นผิงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ เดียวด้านของนายกของเยอรมนีเองก็จะมาจีนด้วยเช่นเดียวกัน เยอรมนีเองก็เป็นพี่ใหญ่ของยุโรปด้วยนะคะ ก็ยังต้องมาหาจีนเลยค่ะ แล้วก็ฝรั่งเศสเองก็ต้องมาหาจีนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีการค้าขายกับจีนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงนะคะ สิ่งเดียวที่จะทำให้พวกเขารอดพ้นเศรษฐกิจไปได้ นั่นก็คือปัญหาเศรษฐกิจไปได้ นั่นก็คือการมาค้าขายกับจีน รวมทั้งไม่ต้องขายที่ไหนล่ะค่ะ เจเน็ตเยเลนเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องมาขอให้จีนนะคะช่วยเพื่อที่จะลดหนี้ในสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันล่ะค่ะ